กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่16ธันวาคม64นะครับเลิงสารนะครับ โกเลือกพวกไหนดีมีรวยนะครับ3ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม963 354 603 437บนให้หลัก3นะครับเด่น3วิ่ง3นะครับรูด3นะครับ2ตัวให้มานะครับ61 91 71 81 61 91 71 81นะครับเด่น1วิ่ง1รูด1นะครับเน้นนะครับท่านผู้ชม34 31 36 30 34 31 36 30นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลิงสารโกเลือกพวกไหนดีมีรวยนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16ธันวาคม64นะครับแนวทางรัฐบาลนะครับ อาจารย์คำนวณนะครับอาจารย์คำนวณนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม983 983 983ฝันนะครับ2ตัวนะครับ81 83 80 89 81 83 80 89 53 59 50 53 59 50 3ตัวนะครับ410 913 185 410 913 185นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์คำนวณนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม16ธันวาคม64นี้นะครับ งวดวันที่16ธันวาคม64นะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เทนโดนะครับ เทนโดนะครับบนนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม329 329 329 2ตัวนะครับ29 39 29 39นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเทนโดนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เฮงๆมันๆรวยๆทุกทุกท่านทุกทุกคนปลดหนี้ปลดสินทุกทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ